มันคือถั่วหมักหรือว่า nutto หรือว่านาโต้ของคนญี่ปุ่นนะที่เขากินนะเขากินทุกวันกินทุกมื้อเป็นของ
กินอะไรวะ โอเค nutto ดึงเราเปิดออกมานิดนึงแล้วเราก็ดึงพลาสติก ออก ใช่ แล้วข้างนอกยืด เปิดเลยพี่ โอ้โห
หอมไหม เฮ้ย คน nutto ก่อน
คน nutto ใช่ ยืดยืด ยืดพี่ เป็นอย่างที่คิดเลย นี่มัน nutto ใช่ไหม น่ากลัวจัง
จะลองชิมแบบยังไม่ใส่ซอสนะ
อ่ะลองดูลองดู
โตสิครับ
ไม่คำเดียวก็พอ
โอ้ยืดน่ากินจังเลย รสชาติเป็นยังไงก่อนครับ
ไอ
ออมทรัพย์เราชิมดิ อามทรัพย์รสชาติเป็นไง ไอ้อุ้ย
กินแบบเปล่ามันไม่รสชาติมันไม่อร่อย ใช่ งั้นลองใส่โชยุ ใช่เขาบอกว่าต้องใส่โชยุจะอร่อย สีเหมือนอะไรเนี่ย ไม่กล้ากิน
ไม่กล้าอะไรตัวเองบอกว่าน่าอยากกิน nutto
ตัวเองบอกว่าอยากกินอยากซื้อมานี่
อ่ะ
ไม่อร่อย ทำไมพี่ไม่กินใจมันล่ะ ไม่อร่อย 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 วิธีที่ถูกต้องนะครับ เราต้องกินเหมือนกินยา
ลองดูถ้าเรากินเหมือนกินยากินยังไง เลยชิมก่อน สรุปเป็นไง nutto
ไม่เอาอีกแล้ว
เอาอีกไหม
ไม่ work
nutto เอาอีกไหมเอามากินให้หมดเร็วๆ <laughs> มากินเลยซื้อมาเนี่ย มันจะสักแค่ไหนกันเชียว nutto เนี่ย มันก็ดูไม่แย่นะ